สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงอยู่กับมุกนะคะ และมุกก็ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ เราจะมาเล่านะคะ บอกเล่าบอกกล่าวถึงภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเช่นเคยค่ะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดบรรเทาสาธารณภัย และรถยนต์บรรทุกน้ำนะคะ ขนาด เก้าพัน ลิตรจำนวนหนึ่งคัน ทำการแจกจ่ายน้ำไว้สำหรับอุปโภคบริโภคให้กับประชาชน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ ณ บ้านโนนสาหมู่สี่ ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ ลงไปกันที่ภาคใต้ค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลนะคะ มอบของอุปโภคบริโภค อาทิอินทผลัม น้ำหวาน น้ำตาล และน้ำดื่ม ให้แก่มัสยิดในพื้นที่ตำบลปูโรง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา จำนวนสองแห่ง ได้แก่มัสยิดหมู่หนึ่ง บ้านฉลง และหมู่สาม บ้านตาโลปานะ ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนการละศีลอด และการใช้ปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องมุสลิม ในโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มัสยิดหมู่หนึ่ง บ้านฉลง และหมู่สาม บ้านตาโลปานะ ตำบลปูโรง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลาค่ะ ก่อนจากกันนะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังคงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกทีนะคะ ขอให้ทุกๆท่านปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดตามกระทรวงสาธารณสุขนะคะ นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ และหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเองค่ะ และอย่าลืมแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ